พี่ชื่ออะไรนะคะพี่เบล,ลเนาะ,ะก็เห็นว่าเคยทานโสมนะวันนี้<ช>อ,ยอยากทราบว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่เวลมีปัญหาสุขภาพอะไรทําไมถึงต้องทานโสมนิดเดียวจ้ะพี่เวลบอดไม่ค่อยดีค่ะปอดแล้วก็ตับด้วยค่ะพอดีเสริมสวยนะคะพอดีอสารเคมีนี่เข้าในร่างกายเนาะธรรมดาก็ได้เนาะจ้า ทีนี่ก็เลยเกิดปอดดาและเอ็กซ์เลสิบข้างพอดีมาเจอโสมตัวนี้นะคะ่ปะปับตอนนี้ก็อยู่กับประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะข้างแรกก็กินประมาณอยู่เก้าขวดข้อหายเลยนะคะ่ะแล้วก็มันเป็นอะไรที่ว่ากินด้วยได้เงินด้วยค่ะเกิงเงินได้เงินด้แล้วที่อะไรนะปอดดาเลยไปเป็นยังไงอาการเอ็กซ์เลสิบข้าง,งอาการนี่จะไอแบบละโล ใจแบบระโวแบบว่าไอเรีวเวลาเราหยุดแล้วมันหยุดไม่ได้นะเพราะว่ามันกระตุ้นม,มาจากข้างใน<ะ>พอดีหมอบอกว่าบอดนี่ไม่ดีใช่ไหมเพราะว่ายู่ตอไปก็กลายเป็น,นมะเร็งกลายเป็นมะเร็งพอดีรักษาทันก็ได้โจมตัวนี้แล้วค่ะ,ะรักษาตัวดีขึ้นดีขึ้นค่ะพี่แววทำทำเสริมสวยมาก,กี่ปีคะพี่ประมาณสี่สิบห้าปีค่ะโอ้สี่สิบห้าปีจ้ะหมอบอกให้เลิกทําเลิกไม่ได้เพราะว่าต้องหากินค่ะแล้วก็ มีโสมตัวนี้ช่วยมาค่ะตอนนี้ตามหาแล้วมาเจอใหม่อีกครั้งค่ะมาเจอใหม่อีกครั้งวันนี้เจอโสมจี่จะผู้นําของเราเนาะนะคะที่เห็นนะคะเนี่ยทั้งแม่ทองด้วยนะคะได้หลายท่านเนะมมาะนี่เลยค่ะให้พี่เบลใหม่นะคะจะ,ะได้สุขภาพด้วยแล้วแล้วเห็นว่าลูกลูกเป็นอะไรคะที่ทานโสมด้วยเลือดจมูกออกค่ะแบบเป็นทีนึงก็ต้องวิ่งโรงพยาบาลก็ทันหันค่ะก็มีเงินหมื่นไปรักษาพอดีทานตัวนี้ก็ไป กับแม่ก็เลยหายเลยเลือดเลือดออกที่จมูกที่จมูกเส้นเลือดแตกเส้นฝอยแตกเส้นเลือดฝอยแตก <c oughs> ที่พงจมูกไหนะที่พงจมูกเ,<ล>เขาบอกว่าถ้าจะออกออกออกบ่อยๆคลั่งมันจะไม่ดีเพราะว่าเลือดในร่างกายเราจะมดุด<อ>แล้วก็จะหยุดก,การทํางานแบบไม่ดีขึ้นนะคะเลือดออกพงจมูกออกทีเยอะเลยเหรอพี่แววออกเป็นกระโถนเลยออกเป็นถังอะ่ะ โดีตยนี่เดี๋ยนี้หายแล้วดีขึ้นแล้วเดี๋ยนี่หายแล้วะจ้ะลูกกี่ปีแล้วนะตอนนี้สามสิบสามปีดูดีใจไหมพี่ได้สมช่วยคำวัวเรายินดีได้ดูจากพี่แววขอบคุณจ้าพี่แววเนาะความมั่นใจกับสมเราจะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้นำทุกท่านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจจูน้องอาจารย์กิติจ้าสวัสดีค่ะอันนั้นทางนู้นน้องพรไม่กีจ้าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสวัสดีค่ะ